เพื่อนผมพามาดู ไอ้กิ่งที่ผมชำเอาไว้นะเนี่ยผมชำไว้ในเนี่ย คือมัดถุงนะ เทน้ำให้ชุ่มเทน้ำให้ชุ่มตามเนี่ยแล้วก็มัดเอาไว้ ไว้ใช้ตอนหน้าฝนได้นะเพื่อนแล้วอันเนี้ย สิบวัน มารดน้ำทิ้งได้เลยเพราะเรามัดเอาไว้น้ำอ่ะ น้ำก็ระเหยขึ้นมาแล้วมันก็ มันก็จะอยู่อย่างเงี้ยแหละมันก็ระเหยขึ้นมาก็ลองไปเวลาเราเติมน้ำอ่ะ เราแกะถุงออกใช่ป่ะ วางใกล้ตรงเราก็รดให้ชุ่มแล้วก็มัด มัดปากถุงไว้เหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเพื่อน อันนี้คือกิ่งตอนนะ นะครับ กิ่งที่ผมตอนไว้เนาะ เนี่ยผมก็ทำอย่างนี้แหละ แต่ตุ้มอย่างเงี้ย เพื่อนมันก็แล้วแต่ แล้วแต่พันธุ์ต้นไม้นะแต่อันเนี้ยมันเป็น มันเป็นไม้ที่โตง่ายมันไม่ได้ยากคือหมายถึงว่ามันทนอ่ะมันเป็นตออุทุมพรตอไทย เพื่อน เนี่ย ผมก็ ง่ายๆเลยไม่เน้นยาก มันออกรากมั่งไม่ออกรากมาอันนี้ออกรากนะเพื่อน เนี่ยออกปะดูดิ เนี่ยเพื่อนเห็นปะเห็นรากมันปะเนี่ย นิดเดียวเองแต่เราหมักไว้งี้แหละเดี๋ยวมันก็ออกเดี๋ยวมันก็ออกต่อเพื่อน เนี่ยกดมาเงี้ย เนี่ย เนี่ยผมเดี๋ยวผมมัดคู่ไปเลยเนี่ย แล้วห่อ เอา อันนี้เราเติมไปเงี้ยเพื่อน เนี่ย เติมแค่แบบพอนี่พอผมแนะนำนะ ใช้แค่ ไม่ต้องใช้ดินเพื่อนใช้ดินเดี๋ยวเป็นเชื้อรา ใช้แค่เนี่ยขุยมะพร้าวงี้พอเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมไปหยิบอันนี้มามัดก่อน หยิบ cable tie มามัดก่อนมัด แป๊บนะเพื่อน ผมพอดก่อนนะหยิบ cable tie แป๊บนึง เพื่อนจะเอาเชือกหรืออะไรมัดก็ได้ให้มันแน่นๆแล้วแหละ เนาะ นะ มันก็อยู่แล้วละ มัดไปแล้วก็ ของโอ้โหนี่ก็ได้เนี่ย ทำง่ายๆเพื่อน เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวช่วงไอ้หน้าฝนแล้วก็ค่อยไปลงเนาะ อ่ะเข็มได้ผมหยิบอันหนึ่ง เพื่อนเอาไปปรับใช้กับต้นไม้ได้ทุกอย่างเลยนะ นะ ให้มันเข้ากับเราอะ เนี่ย พอได้ปุ๊บก็ เอาน้ำรดให้ชุ่มเลยเนี่ย เพื่อน เนี่ยน้ำรดให้ชุ่มเลย เอาให้ชุ่มเลยนะ เสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราห่อถุงพลาสติกเลยมัดอย่างนี้เลย เนี่ยเพื่อน ง่ายๆทำให้มันยากมันก็ยากเพื่อนทำให้มันง่ายมันก็ง่ายเนี่ย เนี่ยเพื่อนสิบวันนะรดทิ้งสบายละ แค่นี้เองเพื่อน มัด อืม อืม อยู่แล้ว นี่เอาผูกเงินกระตุกนะเดี๋ยวตอนไม้เนี่ยได้ง่ายๆเห็นป่ะ เสร็จแล้วเพื่อนเนี่ยเราก็ไว้ใกล้ๆกันนี่แหละ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวหน้าฝนใช่ป่ะ พอหน้าฝนเราก็มา ทำการ เอาไปปลูก เนี่ยเราก็จะมีกิ่งใหญ่ๆปลูกเลย แล้วก็เสียบ เนาะ ง่ายๆเพื่อนแต่เดี๋ยวผมจะตัด ตัดไอ้พวกนี้ออกก่อนนะเพื่อน ตัดดูตัดให้กลเลยเพื่อน ไอ้กิ่งที่ผมทำไว้ก่อนหน้าเนี้ยไอ้พวกเนี้ย ชุดแรกๆผมก็ตัดจนกลแล้วนะ นะครับ เดี๋ยวพอมันไปลงดินจริงๆมันก็จะงามเองแหละ เนี่ยงั้นเราตัดให้เกลี้ยงเลย ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะคายน้ำเพื่อน พอมันคายน้ำเดี๋ยวมันยุ่งละ ยุ่งคืออะไรปะมันตายมันเหี่ยวตาย มันคายน้ำหมดเพื่อนงั้นต้องตัดมัน นะเพื่อนตัดไปเลย ตัดไม่ต้องให้เหลือใบเลยนะเพื่อน นะ ไม่ต้องดูใบ ตัดโลด แต่เหลือกิ่งน้อยยิ่งดี นะเพื่อน ตัดไป เนี่ยเพื่อนแล้วเดี๋ยวมันก็ รากมันก็จะออกเองแหละพอรากออกปุ๊บอะ หน้าฝนเราก็สามารถ ที่จะดำเนินการได้เลยไง ไม่ต้องมานั่งทำอีกเสียเวลา ช่วงนี้มันก็เหมือนเตรียมเอาไว้นะนะฮะ ใช่ป่ะ เตรียมต่อไว้ก่อน นะครับ เนี่ยโอเคเรียบร้อยละง่ายๆนะครับเพื่อน นะเพื่อนมาทำกันอ่ะเดี๋ยวเราพอได้ตอเสียบแล้วทำไงเนี่ยอันนี้ก็คือพอเราได้พอเราได้พันธุ์ที่ดีแล้วก็มาเสียบอ่ะผมดูวิธีการเสียบให้ดูนะ เนี่ยเพื่อน เพื่อนดูนะครับ เนี่ยเสียบออกมาจะเป็นอย่างเงี้ย เก็บ เห็นป่ะเพื่อนเนี่ยคือผมเสียบไว้เห็นป่ะ เนี่ยคือตอเนี่ยที่ผมทำเมื่อกี้นะ ผมเอาพันธุ์ดีมาเสียบเนี่ย มันจะซอสนัวอันนี้คือกิ่งอุทุมพรไทยนะอันนี้เป็นกิ่งนอก เป็นกิ่งนอกพอปุ๊บมันโตปุ๊บเนี่ยมันก็จะงามเพื่อนเห็นป่ะ เนี่ย แล้วเดี๋ยวเราแกะออกได้เดี๋ยวพวกเนี้ย เนี่ยรอมันแข็งแรงก่อนเราก็แกะ นะเพื่อนนะเนี่ยพอผลมันออกมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนเนี่ยเห็นป่ะ เนี่ยเพื่อนเห็นป่ะเนี่ย ลูกก็ใหญ่ประมาณนี้ผมแกะลูกให้เพื่อนดูนะแป๊บนะ ผมแกะฮะ เนี่ยอันนี้ใกล้สุกแล้ว เนี่ยผลมันก็จะเป็นเงี้ยเพื่อนเห็นป่ะ เนี่ยเราก็จะมีกินตลอดแล้วมันแข็งแรงไงมันไม่ตายง่ายอ่ะ เนี่ย วิธีการขยายพันธุ์ให้มันแข็งแรงเนาะ แต่ถ้าเป็นต้นของมันเองอ่ะถ้ามันอยู่ในเมืองไทยอ่ะ มันโดนเชื้อรานิดเดียวมันก็ตายแล้วเพื่อนเราเลยต้องใช้ตออุทุมพรเนี่ยเนี่ยนี่ผมก็ทำตอไว้เยอะแยะเลยเพื่อนเห็นปะเนี่ย เนี่ย เนี่ยบึ้มบึ้มเลย บึ้มบึ้มเลย แต่ว่าเดี๋ยวผมต้องตอนอีกนะครับ เดี๋ยวหาเวลาเพื่อนผมผมเป็นเกษตรแบบทำงานไปด้วยนะเราก็ทำเกษตรไปด้วยเพื่อนเพราะนั้นเนี่ย มันก็ต้องแบบ อย่างนี้แหละ อย่างนี้แหละ ดีสุดลงตัวสุดแล้ว เพราะเราทำงานเราก็จะมีเงินมาดูแลสวนเราด้วยไง พอเราแก่เราไม่มีทำงานไม่ไหวใช่ไหมครับ เราก็จะมีเนี่ยแหล่งอาหารเลี้ยงเรา แล้วเราก็ยังขายได้ ขายได้ด้วย นี่ผมก็มีลูกค้านะ มาสั่งเรื่อยๆนะครับผม แต่ก็ไม่พอให้ลูกค้าแหละนะครับ เพื่อนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับพี่เพื่อน สวัสดีครับ